สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการมีคนอยากเล่า ผมใครสักคนหนึ่งที่อยากแชร์เรื่องราวให้คุณฟัง วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง สาระ versus ไร้สาระ คุณเคยถูกถามไหมว่าสิ่งที่ทำอยู่นี้มีสาระหรือเปล่า ผมเองก็เคยถามตัวเองแบบนั้น โดยเฉพาะเวลาที่ดูอนิเมะหรืออ่านการ์ตูน ผมจำได้ว่าตอนวัยรุ่นผมชอบวาดการ์ตูน ซึ่งคนอื่นที่มองเข้ามาบอกว่ามันไร้สาระ แต่รู้อะไรไหม ทุกครั้งที่ผมวาดผมรู้สึกสงบ ผมกำลังทำบางอย่างที่ใจบอกให้ทำอยู่ บางอย่างนั้นอาจทำให้ผมตายตาหลับได้เลย เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าสาระกันก่อนคร่าวๆ ถ้าอ้างอิงถึงความหมายของคำว่าสาระในพจนานุกรม ก็จะสามารถประมาณได้หมายถึง การกระทำหรือกิจกรรมใดๆ ซึ่งเป็นประโยชน์ จากมุมมองของผมและแต่ละคนสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นอาจแตกต่างกันออกไป บางเรื่องไม่ได้ให้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่ให้ประโยชน์ในทางจิตใจกับใครบางคน ซึ่งถ้าจากมุมมองตรงนี้ คุณผู้ฟังคิดว่ามีเรื่องใดในโลกบ้างครับ ที่ไร้สาระ มีช่วงหนึ่ง ผมตั้งใจอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเยอะมาก คิดว่ามันจะช่วยให้ผมเก่งขึ้น ซึ่งใช่ช่วงหนึ่งมันทำให้ผมบ้าเรื่องวินัยไปเลย แนวคิดแบบตะวันตก พวกปรัชญากรีก ที่พยายามบอกให้คุณทำสิ่งที่มีประโยชน์กับชีวิต หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ ให้คุณพยายามทำเรื่องที่มีสาระมากที่สุด แต่เมื่อผมลองศึกษาปรัชญาของโลกตะวันออก อย่างเซน อิคิไก ผมก็ได้ค้นพบว่า คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันมีสาระตลอดชีวิตก็ได้ แค่ลองค่อยๆดื่มด่ำกับชีวิตไป ซึ่งทั้งสองทฤษฎีนี้มีทั้งด้านดีและด้านที่จำกัดของมันไป แต่มันให้ข้อสรุปกับผมว่า ปรัชญาทั้งสองอาจเป็นเรื่องที่มีสาระและไร้สาระกับใครบางคนก็ได้ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายในชีวิตและระยะเวลาที่ต้องการจะบรรลุ ยกตัวอย่าง แต่คุณเรียนคณิตศาสตร์ในช่วงสมัยอยุธยา แม่ของคุณก็คงจะบอกว่าเลิกทำเรื่องไร้สาระและมาช่วยทำมาหากินได้แล้ว ใช่ครับ ในสมัยนั้นแนวคิดทางคณิตศาสตร์ไม่ได้มีประโยชน์กับการใช้ชีวิตของชาวบ้านในยุคนั้นสักเท่าไหร่ แต่หากคุณเปลี่ยนอาชีพเป็นพ่อค้าก็จะอาจจะมีโอกาสได้ใช้บ้าง แต่ก็คงไม่ต้องลงลึกถึงกับขนาดต้องถอดอินทิเกรตเพื่อค้าขาย สิ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของความมีสาระและไร้สาระที่สุดก็คือ การที่มีคนคนหนึ่งไปไล่ตัดสินคนอื่นว่า เรื่องนี้มีสาระ เรื่องนี้ไม่มีสาระ ทั้งที่จริงแล้ว คุณไม่ได้มองจากมุมมองของคนที่คุณตัดสินเลย เห็นได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นบนสังคมออนไลน์ ที่เราจะเห็นทั้งคนที่พยายามทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ และคนที่ตัดสินทุกอย่างราวกับว่าเขาคือความถูกต้องอันเป็นที่สุด สุดท้ายนี้ผมก็อยากฝากไว้ว่า สาระหรือเรื่องไร้สาระนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาของคนอื่น มันขึ้นอยู่กับว่าสิ่งนั้นเติมเต็มชีวิตเราได้มากแค่ไหน ทุกอย่างจะมีสาระหรือไร้สาระก็ขึ้นอยู่กับมุมมอง และวิธีการที่คนคนนั้นจะนำไปใช้ประโยชน์ สำหรับวันนี้ผมใครสักคนหนึ่งที่อยากเล่าเรื่องให้คุณฟัง ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิต สวัสดีครับ